Every night I try to love, but your heart is made of stone.
Say hi.
All my tears, they fall like rain.
ทุกคนเรากลับมาอีกแล้ววันนี้แต่งหน้าแต่งตัวอาจจะดูแปลกนิดนึงว่าแบบเอ๊ะอยู่ห้องทำไมอยู่แต่งหน้าแต่งตาเต็มขนาดนี้ คือพอดีเมื่อกี้เราถ่ายคอนเทนต์เรื่องอ่าการเตรียมตัวของเด็กฝึกงานมานะคะคือแบบติดค้างน้องๆไว้นานมากเลยแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายให้เขา <laughs> ก็เลยขอโทษจริงๆ วันนี้พี่ตั้งใจเต็มที่ที่จะถ่ายให้เลยนะ แล้วก็สัญญาไม่สัญญา <laughs> เรียกว่าพยายามจะแต่งตัวให้ดีทุกคลิปที่เราถ่ายหลังจากนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูแบบความอ่ามีอะไรนิดนึงของหน้าเราดีกว่าดูหน้าสดที่มันดูน่าเบื่อและไม่น่าดู ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ โอเคเราจะพยายามแต่งตัวให้ดีขึ้น แต่งหน้าทำผมให้มากขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทำงานต่อนะคะ พอดีแอบแวบมาถ่ายคอนเทนต์แป๊บเดียวประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง แล้วตอนเย็นเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อกัน วันนี้ห้องดูแบบสว่างไหมเออ แสงไฟดีไหม เป็นการแบบพยายามที่จะทำให้การถ่ายทำมันออกมาดูดีดูสวยที่สุดเพื่อทุกคนเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แนวนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่แบบคอมเมนต์มา แล้วเราจะบอกว่ายอด follower เราครบ หนึ่งพัน แล้วใน YouTube ขอบคุณทุกคนจริงๆ ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ทั้งๆที่แบบเราเป็นคนที่ no name มากๆ มันอาจจะดูน้อยสำหรับคนอื่นนะ แต่คือมันดูเยอะมากสำหรับเรา <laughs> เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ มันเป็น หนึ่งพัน แรกที่แบบรู้สึกดีใจมากๆ เมื่อวานเรากรี๊ดเลยตอนที่ หนึ่งพัน แรกแล้วแบบแฟนอยู่ด้วยแฟนแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยโอเควันนี้ได้สตรอเบอรี่มาทุกคน น่ากินมาก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะ ก็จะกินคู่กับเกลือ ดอกเกลือถ้ามันแบบเปรี้ยวเกินไปวันนี้ไม่ได้สั่งร้านที่แบบหวานๆมานะคะทุกคนเพราะมันแพงมากรู้สึกว่าเราใช้เงินเปลืองเกินไป กินอะไรที่แบบถูกลงหน่อย แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ดีกว่า มีอันนี้เป็นถ้วยใส่เกลือ <laughs> น่ารักไหมกระปุกกระปิกมาก แล้วนี่ก็จะเป็นดอกเกลือของเรานะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็คือเกลือชื่อดังใน TikTok นั่นเอง เป็นทาสการตลาดมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ลงไปนิดนึงนะคะ เอาไว้แบบจิ้มนิดเดียวไว้ประมาณนี้ พอละ ตอนนี้มีอีนี่อยู่บนหัวนะคนหน้าม้าแบบมันจะไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ เติมพลังก่อน วันนี้ทานข้าวได้ไม่เยอะค่ะทุกคนมีอาการท้องอืดนิดหน่อย กินของมันแล้วท้องอืดหุยผม ก็เลยเดี๋ยวว่าจะทานอาหารที่แบบมันย่อยง่ายไปก่อนเนาะ นี่เป็นสตรอเบอรี่จิ้มเกลือนิดนึง อืม สองร้อยกว่าบาททุกคนได้กล่องนี้เลยแล้วเขาแบบล้างให้ปลอกให้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเอาหัวมันออกให้ด้วยอ่ะคือเลิศมาก เลิศจนงง อืม อืม เอ้ยดี ดีต่อใจ อืม หลังจากที่ทำงานเสร็จไปพักหนึ่งนะคะ ก็เลยขอเติมพลังก่อนวันนี้ไม่ได้กินข้าวแบบขนาดนั้น กินเป็นผลไม้เป็นหลักค่ะทุกคน <laughs> จริงว่าไม่ได้เมื่อเช้าก็กินกะเพราไก่เซเว่นไป แต่รู้สึกว่าท้องอืดมากเลยพยายามจะเลี่ยงเนื้อสัตว์ช่วงนี้ไม่ไหวจริง กินสตรอเบอรี่กับกรีกโยเกิร์ตนะคะ รู้สึกว่ามันน่าลองอะทุกคนเหมือนเคยกินครั้งหนึ่งพี่ที่ทำงานเก่าอะเขาเอากรีกโยเกิร์ตที่เขาทำเองอะแบบมาให้กินกับสตรอเบอรี่คือแบบดีมากทุกคน ดูนะ นี่ <laughs> อร่อยมาก ไม่ดี อร่อย อืม อืม ทุกคนของเนี้ย อร่อยไปเลย งง อืม อยากกินแล้วสิ ไปซื้อมากิน อืม มีพลังงานละ ทำงานต่อได้ค่ะ ได้เวลาทำอาหารเที่ยงแล้วค่ะ ตอนสี่โมง <laughs> มัวแต่ทำนู่นทำนี่คือไม่มีเวลากินข้าวเลยทุกคน วันนี้เราจะทำผักโขมผัดไข่เนาะ วันนั้นซื้อผักโขมมาแล้วยังไม่ได้กินเลย เสียดายมัน เดี๋ยวมันจะเสียซะก่อน ไข่ไก่แล้วก็ผักโขมนะคะ เป็นผักโขมญี่ปุ่นเนาะ เราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกตัวนี้ แบบเป็น อ่า extra light นะคะ อันนี้สำหรับเอาไว้ผัดทอดอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> มันก็จะเป็น cooking spray แบบนี้นะคะทุกคนใช้แบบนิดเดียว ความโก๊ะคือเกิดขึ้นได้ทุกคลิปทุกคนไม่ต้องตกใจ อันนี้เป็นผักโขมที่เราล้างแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมทำเลย เมื่อวานเตรียมตัวไว้อย่างดีเผื่อว่าวันนี้จะต้องทำอาหาร แล้วก็ได้ทำจริงๆ อันนี้เป็นผักโขมที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูอื่นเนาะอาจจะแบบลวกกินกับน้ำพริกอะไรอย่างนี้ มื้อที่สองทุกคนเป็นมื้อที่คลีนมากๆ เพราะแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้จริงๆกินแบบน้อยแล้วก็พยายามกินให้มันแบบคลีน เพราะว่ากระเพาะเรามีปัญหาอยู่เนาะเลยแบบอ่ะสักนิดนึงแทบไม่ใส่เลยนะนอกจากเกลือ อืม ผักโขมดีต่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวรีบกินแล้วก็ไปช่วยเพื่อนในทีมที่เขาติดปัญหาอยู่เขาติดตั้งแต่วันพฤหัสแล้วทุกคนแล้วเราก็ช่วยมาเรื่อยๆจนวันนี้ก็ยังติดอยู่ อาจจะต้องกลับไปช่วยเป็นทีมเดิมอะค่ะทุกคน ก็ช่วยๆกันไป เท่าที่ช่วยได้คนที่ระบบย่อยมีปัญหาเราว่าเน้นทานไข่ทานปลาเป็นหลักก็โอเคนะ อืมเอาพิสูจน์มาแล้วพอทานพวกเนื้อไก่เนื้อหมูอ่ะอื้อหือเมื่อวานอะทั้งวันเลยไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน เริ่มไม่ค่อยโอเคต้องกลับมาออกกำลังกายจริงจังสงสัยนั่งทำงานเยอะไปทุกคน จริงๆวันนี้อยากถ่ายคอนเทนต์เพิ่มนะแต่ว่าไม่มีเวลาเลยทุกคนเหนื่อยมากกินข้าวให้กินข้าวให้ตรงเวลาก็ยากละหัวหมุน อัปเดตการทำงานนิดนึงนะคะทุกคนตอนนี้เราอย่างที่บอกว่าวันนี้ต้องช่วยทีมเก่าด้วยนะ เพราะว่าเขาก็อยู่คนเดียวแล้วเขามีปัญหานิดนึง ก็เลยต้องเข้าไปช่วย แต่ว่าเราจะแบ่งเวลาอย่างเงี้ยก็คือทีมที่เราทำอยู่ตอนนี้เนาะก็แบ่งทำงานตอนเช้ายันแบบ บ่ายแก่ๆเลย เพราะว่าเราขี้เกียจแบบ switch branch ไปมา บางทีมันมันต้องเข้าไปดูโค้ดจริงๆแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ก็พอช่วงที่แบบทำงานของเราเองได้คืบหน้าไประดับหนึ่งแล้ว เราก็ จะเปลี่ยน branch ไปช่วยอีกคนหนึ่งนะคะ คือมันมันก็อาจจะดูเหมือน ไม่ค่อยให้ช่วยเขาหรือเปล่าแต่จริงๆก็พยายามช่วยอยู่ แต่ว่า คือเราก็ต้องทำงานเราเหมือนกันบางทีมันก็ต้องแบ่งเวลาเนาะก็ต่อรองกันค่ะ ทุกคนต้องต้องต่อรองให้เป็น ไม่งั้นเราจะกลายเป็นช่วยทุกคนตลอดเวลาจนตัวเองนั้นไม่ได้ทำงาน แล้วเดี๋ยววันนี้มีmeeting ด่วนมาจาก manager ตอนห้าโมงเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไร แอบงงๆนิดนึงทุกคนอยู่ดีก็meeting ด่วน เฮ้ยแต่ละวัน วันนี้จะพยายามเลิกงานให้เร็วนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เวลากับตัวเองบ้าง อยากนอนเร็ววันนี้เมื่อคืนนอนไม่หลับเหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกคนอยากจะร้องไห้ตีสอง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพยายามจะกล่อมตัวเองทุกวิถีทางแต่มันก็ยากนิดนึงทุกคน ค่อยๆปรับไปเราจะพยายามปรับให้ได้ในอาทิตย์นี้ เพราะว่า เดี๋ยววันศุกร์ต้องบินแล้ว ไม่สิ เป็นเสาร์เที่ยงคืนน่ะต้องบินแล้วแล้วรู้สึกว่าการไปเที่ยวรอบนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมร่างกายต้องแบบแข็งแรงนิดนึง เพราะเราต้องไปเจอหิมะทุกคนเป็นครั้งแรกด้วยที่ต้องไปเจอหิมะ ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะรอดแค่ไหน แต่จะพยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน ให้มันแบบ เออลำไส้กลับมาทำงานปกตินะคะ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องลำไส้มากเลยแบบไม่ไหวไม่ไหวเมื่อคืนก็กินโปรไบโอติกเข้าไปเพื่อให้มัน ขับถ่ายได้แบบว่าดีขึ้นจริงๆอะขับถ่ายปกติแหละ แต่เพียง แต่แค่เรารู้สึกว่าลำไส้มันยังมีความแบบ ยังไม่สะอาดเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยขอให้มันสะอาดนิดนึงนะ ทุกคนเราจะบอกว่าเราปรับกล้องเริ่มได้ละ <laughs> ก่อนหน้านี้คือถ้าถ่ายออกมาแล้วมันจะดูแปลกๆนิดนึงก็คือต้องขอโทษด้วยนะคะ ภาพมันอาจจะแบบยังไม่โปรเท่าไหร่ เพิ่งหัดใช้ทุกคน ให้เวลาเราหน่อยนะ เราก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่ ทำงานต่อกันดีกว่า เอาจริงๆอยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เข้ามา Agoda ใหม่ๆอะเรารู้สึกได้เลยว่าทุกคนแบบดูเก่งมากแล้วดูแบบ ระบบมันดูยิ่งใหญ่ซับซ้อน <laughs> ซ่อนเงื่อนเต็มไปหมดแล้วเราไม่ค่อยเข้าใจเว้ยพอไม่เข้าใจใช่ไหมเราก็ทำงานช้าแล้วก็เริ่มงงว่ามันต้องยังไงอะ แล้วยิ่งตอนนั้นที่เริ่มเขียน Android ใหม่ๆเราต้องมาจับโปรเจกต์ที่ยากอะ มันแบบหัวจะระเบิดทุกคนตอนนั้นเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลา <laughs> ทั้งที่แบบมึงจะร้องไห้ทำไม มันมันด้วยความเหนื่อยแล้วก็กดดันตัวเอง กดดันทั้งไทม์ไลน์ทั้งทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามา แต่ก็มีกำลังใจที่ดีเหมือนกัน manager ก็โอเคก็ช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานก็ช่วยกัน คือไม่เข้าใจก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วแบบบางทีอะทำไม่ได้ทุกคนวิ่งวิ่งรอบออฟฟิศเลยนะ วิ่งไปถามคนที่เขามีประสบการณ์ที่เขาเข้าใจเรื่องนี้มาก่อนเนี่ย เพื่อให้เขาช่วยแบบ unlock มันให้เร็วที่สุด เพราะว่า เวลาที่ deadline มันแบบกระชั้นชิดขนาดเนี้ย สิ่งที่ manager แนะนำก็คือว่าให้ you ไปถามคนอื่น หรือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ไหม คนที่เขาแบบเคยทำมาแล้วอย่างเงี้ย เพื่อให้งานมันไปได้เร็วขึ้น เออ มันก็จะเน้นแบบการพึ่งพาอาศัยกัน แต่บางทีเราก็เกรงใจเขาอะเพราะเรารู้เลยว่าคนที่ทำงานอยู่มันแบบมันก็มีเรื่องที่ต้องโฟกัส แล้วไหนจะต้องมาช่วยเราอีกเงี้ย ก็ตอนนั้นคือ วิ่งรอบออฟฟิศจริงๆ เรารู้สึกว่า <laughs> อยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยนะตอนนั้นคือมันผ่านมาได้เพราะทุกคนจริงๆเลยอะ และอยากบอกว่านี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ควรทำในเวลาทำงานนะคะ ก็ถ้าติดอะไรจริงๆอ่ะก็ถามเพื่อนได้แต่ไม่ใช่ว่าถามทุกอย่างนะเออเราก็ต้องมีแบบถามเพื่อเอาไป คิดต่อหรือศึกษาต่ออะไรเงี้ยให้เขาไกด์มาให้เนาะไม่งั้นแบบมันจะกลายเป็นว่าเราจะพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป จนเขาไม่มีเวลาทำงานอันนี้เราก็เกรงใจเขาเหมือนกัน หกโมงแล้ว เลขสวยเนาะหกโมงแบบว่าสิบแปดสิบแปดอ่ะสิบเก้าแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะเลิกงานละ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากๆแล้ว เดี๋ยวจะไปล้างจานนะคะ ที่ทำอาหารทิ้งไว้แล้วยังไม่ได้ล้างตั้งแต่สี่โมงเย็น แล้วเดี๋ยวจะออกกำลังกายด้วยเนาะเพื่อให้สุขภาพมันแบบดี พร้อมที่จะลุยงานใน สมองไปแล้ว พร้อมที่จะลุยงานใหญ่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะ น่าจะมีแผนประมาณนี้แล้วก็วันนี้นอนเร็วนะคะพรุ่งนี้เข้าออฟฟิศค่ะมาดูกันว่า เราจะไปทำอะไรบ้างพรุ่งนี้น่าจะเจออะไรหลายอย่างเหมือนกัน แล้วเดี๋ยววันพุธหยุดเนาะ ต้องเตรียมของเก็บกระเป๋า เพราะเราต้องบินวันศุกร์แล้ว เราก็ต้องเตรียมถ่ายคอนเทนต์ทิ้งไว้นะคะ จะได้มีเอาไว้ทยอยลงช่วงที่เราไปญี่ปุ่น แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บฟุตมาให้นะว่าแบบว่าที่นู่นเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นหิมะครั้งแรกของเราจริงๆ อยากให้ทุกคนเห็นว่ามัน มันน่าตื่นเต้นขนาดไหนสำหรับคนที่ไม่เคยเจอหิมะทุกคน แต่ก็คิดอยู่ว่าเราจะไหวไหมกับสภาพร่างกายของเราณตอนนี้ที่มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงมาก ไหนจะกังวลเรื่องไข้หวัดใหญ่ ซึ่งจริงๆอะเราไปฉีดวัคซีนมาแล้ว แต่ว่าลืมคำนวณเวลาทุกคน คือเราไม่รู้ด้วยแหละ หมอบอกว่ามันจะต้องใช้เวลาสองอาทิตย์ภูมิถึงจะขึ้น แล้วเพิ่งไปฉีดเมื่อศุกร์ที่แล้ว ก็มาลุ้นกันค่ะว่าจะรอดไหม เพราะว่ามันน่าจะแบบภูมิขึ้นช่วงแบบท้ายๆของทริปแล้วอะ ลุ้นลุ้นกันไปทุกคน ก็ยังไงก็เตรียมตัวให้แข็งแรง เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมนอนให้เร็วกินให้ดี น่าจะพอช่วยได้นะทุกคน สัญญาว่าจะนอนให้เร็วขึ้น สามทุ่มนอนเลย นะปะ เริ่มทำทุกอย่างให้เสร็จเพราะว่าจะต้องนอนเร็วทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปลี่ยนเสื้อแล้วทุกคนพร้อมที่จะไปล้างจานและออกกำลังกายนะคะ พอดีว่าเออเสื้อตัวนั้นมันเป็นเสื้อขาวเดี๋ยวมันเลอะเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นคือหิวค่ะทุกคน วันนี้กินน้อยมาก เราตอนเย็นคือขี้เกียจทำอาหารละ เลยว่าจะกินอะไรง่ายๆ ซื้อจากเซเว่นเลยหนึ่งมื้อ แต่ขอแบบนิดเดียวกินไม่เยอะนะคะซึ่งอันนี้อาจจะกินไม่หมดเก็บไว้กินต่อได้ อันนี้เดี๋ยวกินพรุ่งนี้ แล้วก็มีนี่เลย เป็นมะละกอนะคะทุกคน เผื่อแบบเผื่ออยากกินอะไรแบบหวานๆนิดๆหน่อยๆ ก็เดี๋ยวจะกินอันนี้ แต่คิดว่าจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ น่าจะกินแค่อันนี้ก่อน เดี๋ยวเตรียมไปออกกำลังกายกันทุกคนจะได้มีแรงนิดนึง
สวัสดีครับคุณกับผมถามนิดนึงฮะณตอนนี้ขั้นตอนของมือถือมันยังไงต่อ
นี่ เป็นขาตั้งกล้องยี่ห้อที่เราชอบมากนะคะ คือยี่ห้อนี้ ปกติ ของเราอ่ะคือใช้ยี่ห้อนี้หมดเลย แนะนำนะคะ เพราะมันค่อนข้างแข็งแรงเนาะ แล้วก็หัวมันจะเป็นแบบกิมบอลทุกคน คือโอเคมากๆ หมุนได้เยอะเลย ไปตามกันได้นะทุกคน เรา เรามีหลายตัว เพราะว่าเราใช้กล้องหลายตัว แล้วก็มีพวกไฟพวกอะไรอย่างงี้ด้วยไง มันก็เลยต้องมีขาตั้งกล้องหลายแบบเนาะ อีกอย่างเวลา ถ่ายคลิปแบบในมุมแต่ละมุมมันก็จะใช้ขาตั้งกล้องที่ต่างกัน บางตัวก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องที่สั้นหน่อย บางอันก็ต้องใช้แบบสูงไปเลยอย่างนี้ ทำให้เราต้องซื้อขาตั้งกล้องหลายตัว เนี่ยเราลงทุนทำคอนเทนต์เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย จริงจังมากบอกเลย คือ มันเหมือนแบบเราก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งมันจะทำได้เยอะขนาดนี้ไง ก็ถือว่า โอเค เออ ใครหลายๆคนที่กำลังอยากเปลี่ยนสายงาน
นี
ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูก็ได้นะคะ
่เป็นงานเป็นคอนเทนต์ที่เรากำลังถ่ายอยู่นะคะ
언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너.